สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 5
เดี๋ยวลุงเสง รอบแม่หมูก่อน
ธันวาคม 2568
เอาสวัสดีลุงเสง
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับป๋า
ับ กลับมาแล้ว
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 กลับมาอีกแล้วครับ
พี่น้อง
เออ
จำได้ป่ะครับตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะลุงเสงเนาะ
อ่า
สามตัวตรงๆ
เออ
ลุงเสงที่เคยโด่งดัง พี่น้องอันนี้ลุงเสงเพิ่นก็มาซอยงานเลยพี่น้องไฟนี่ไฟที่ติดในงานนี่ก็ของลุงเสงพี่น้องนะเพิ่นก็มาซอยในการในงาน
เออ
แล้วก็มาซอยในการในงานนะครับแล้วก็อาชีพเป็นสัปเหร่อ นี่ลุงเสงนี่คือสัปเหร่อประจำหมู่บ้าน
ครับครับ เออ
เห็นลุงเสงมาจึงใดก็ลุงเสง
ฝันนี่ได้ฝันคนที่เสียชีวิตเมื่อ
งวดนี้
เดือนที่แล้วนี่แหละบ่โดนมั้ง
บ่โดนนี่บ่
เออ
คนที่เพิ่นเสียชีวิตอ๋อที่เพิ่งจะเสร็จงานไปเมื่อกี้เนี่ย
ที่เพิ่งงานมาแล้วครับ ครับเพิ่นมาเขาฝัน
โอ้ คือว่าสนิทกันเลยบ่ลุงเสงกับ
เออ เออหักแพงกันเคย
เพิ่นน่ะ ฮักแพงกันเลย
กินเหล้ากินยากินหยังม่วนน้ำกันกับเรา
มวนน้ำกัน
ครับ แล้วเลยมาบอก
คือ
เออ
ว่าผูกพันกันสนิท
อ่า
กันเลยวันออกไป
เออวันนี้มาให้โชค
ฝันบ่ลุงเสง
ฝันมันว่า
เออ
เออไปซื้อเอาเด้อว่าซั่น
เออ
มึงอย่าซอยกูเบิดทุกอย่างอยู่แนวว่าซั่น
เออ
เออมึงเมียน มาตัดหีเมียนศพกูให้โชคมึงไปว่าซั่น
เออ
อ่า
อันไหนก็ลุงเสงมายังก็
เมียนมาตัดหีว่าเราแหมเฮาเป็นสัปเหร่อบ่
อืม
คนตายว่าว่าเออกูเสียโชคมึง
อืม
เออ
อืม
ก็เลยก็เลย ก็เลยบอก FC มันก็เลยว่าเออคุณพ่อผู้ว่าเฒ่า ให้แจกพี่แจกน้องเอาโชคมานำกัน
ไปฝาก FC
ครับ
แจ้งว่ามื้อนี้ท่านผู้ชมลุงเสงฝ่าวมาเอิ้น
เออ เออ
ฝ่าวมาพี่ว่าท่านลุงเสงว่ามีแนวจะบอก
เออ ที่แรกก็มาซอยงานเพิ่นนี่ละ
ลุงเสงก็มาซอยงานนี่แหละพี่น้องนะเพิ่นก็มาซอยงาน
เออวันนี้ก็เลยคือพ่อผู้ว่าเฒ่าครับแม่หมู
ค่ะ
ก็เลยที่แจก
สมั ยตะกี้พี่น้อง
เออแจกโชคแจกหมานำกัน
มาบอกคักเด้อบ่ลุงเสง
เออ เออเพิ่นว่า
เออ
เดี๋ยวเด้อว่าซั่น
เออ
เออ ให้ทั้งล่างทั้งบน
ให้ทั้งล่างทั้งบนเลย
โอ้
เออ
โอ้
เพิ่นว่าให้ทั้งล่างบนว่าซั่น
จะให้ทั้งล่างทั้งบนเลย
เออ
ครับ
ไปซื้อเอา
เออ
ไปเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะ
ตัวไหนล่ะลุงสิงห์
เออ มาขอยืมสมุดครับ
เอาเขียนให้ลุงสิงห์
นี่เนี่ย
โอ้ เขียนเลย
เขียนเลย
เออ
บ่บอกเลยเขียนเลยบัดนี้
ลุงเสงเขียนไอเขียนลุงเสงล่ะกะ งวดเห็นน้ำเลยเด้อ
เอาปากกาน้ำเงินให้เพิ่นเขียน
นี่เอาเพิ่นเอาสีแดงก็ได้
เอาสีแดงบ่โหเอาเขียนให้ตัวแดงเลย
นี่ละ
ปาด
เอาสีละป๊าดพี่น้อง จำลุงเสงได้บ่พี่น้องซุมือ16 16
โอ้
คค68ครับผม
เพื่อได้โชคได้มานำกัน
หาได้โชคได้มาน้ำลุงเสงได้พี่น้องเด้อจำลุงเสงได้บ่ท่านผู้ชม
ตะกี้เพิ่นนี่ติบัด
ผีบอก คือบ่เขียนสีแดงไว้เลยเอาสีน้ำมันก็ได้ลุงเสงเอาเขียนเลย
เอา อย่างเนาะบัดคน
คนเสียชีวิตบอกเลยพี่น้องเด้อ
บอกตัวไหนด้วยบัด
บอกตัวใดล่ะ <laughs> เขียนเองมาสั่นแล้วว่า โอ
โอ้้ 078
โอ
โอ้้
โอ้ท่านผู้ชม นะครับลุงเสงพี่น้อง บ่าวเฒ่านึกว่าหยังเอิ้นบ่าวเฒ่าควักไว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 ลุงเสงเพิ่นก็มาซอยงานนี่แหละพี่น้องเอาสองตัวมาตัดให้เพิ่นบ่ลุงเสง สามตัวเล่นบ่
ครับสามตัวก็ตัด
สุด ตัดเอา
เราเองครับ
ตัดเอาเอง
เออ
โอ้
ตัดกูเอา
078บ่ลุงเสง
ครับ
โอ้
078
078ล่าง
ฟังเน้นๆ คือ35ล่าง
35หรือ53
เออ โทษ
53 35แล้วเนาะ
<laughs>
ครับ
ค่ะกลับตัวนำ
เออกลับตัวเน้นเนี่ย
แต่
ค่ะ
ว่าชุดสามตัวนี่บ่ตัดเป็นบ่ ชุดสามตัวนี่
ตัดก็ได้บนนะตัด
ตัดก็จะเป็น
หกประตูละ
78ลุงเสงเขียนไอ้นี่ตัดบ่
เออ เอาตัดกันเลยเนาะ
เขียนต่อมันนี่คือ 78
ตัดให้เพิ่นนำ
78แล้วก็07 08เอา80เอากลับตัวน้ำบ่ลุงสิง
เอา
เอาซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละให้เพิ่นกลับเอา
ไม่ มันมาแข่งเสีย07นี่แม่ เอาเบิ้ล07เอา
อืม
<laughs> พี่น้องตัดให้ซ้ำเลยเห็นบ่ดิ
เออ
สิบ่มา07ซะบ่เนาะบัดนี้
อันนี้ลุงเสงตัดให้078ได้พี่น้องเด้อ78 07
นั่นแหละ
87
นี่ละตัวนี้แหละครับผมมันแต่ว่า
แล้ว
เพิ่นมาบอกว่า เออโอ้ยตัวเมียนมาละเหี่ยวว่าสัตว์ เออเสียโชคว่าสัตว์
แล้วลุงเสงฮู้บ่ว่าผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่อายุจักปี
เอาลุงเสงเลขฝาโลงเพิ่นตัวใด
อืม
14
14บ่
โอ้
เลขฝาโลงกัน14
แล้วอายุเพิ่นเท่าไหร่ผู้ที่มันเสียชีวิตน่ะจำได้บ่
อืม
70
78 78ที่ลุงเสงเอาตรงกันเลยตัวนี้ โอ้
โอ้จะเรียกกัน78
แม่นบ่
อืม ซ้ำพ่อหนูแม่พ่อหนูเสียว
พ่อหนู70
เฮ้ย
พ่อหนู
70กว่าดิ
70ไม่พ่อหนู69ย่าง 70 แม่น
บ่ อยู่หันล่ะแต่ว่า
จ้ะ
แต่เราว่าบอกว่า นี่ไหม โอ้นี่
เพิ่นบอกสามตัวนี่เล่นบ่ลุงเสง
อืม
มัน
บ่เป็นหยังลุงเสงนี่แหละ เอา70อ๋อเอา07เขียนแล้วเอาเขียน70ให้
เออ
เพื่อได้โชคนำกันเนาะค่ะ
เออ
ท่านผู้ชม
เออ
นะครับคนเสียชีวิตนะครับก็คือคนสนิทลุงเสงนี่แหละ
ค่ะ
คนอยู่นำกันเคยกิน
เคยคนสนิทชิดเชื้อกินอยู่น้ำกัน นะครับ
เฮ็ดหน้าที่เป็นสัปเหร่อ
ลุงเสงเป็นสัปเหร่อพี่น้องเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้าน
ก็เลยเพิ่นก็เลยมาให้บอกให้โชคว่า
นะครับ
ตัวเมียน
078
ครับ
จ้ะ
ล่าง53ลุงเสงกับติดให้ตัดให้ได้พี่น้องเด้อ78 07นะครับ87นะครับ08 70คือกลับตัวนั่นพี่น้องตัดได้ชุด078ล่าง53เม็ดเดียว
ครับ
โอ้เอา หาได้โชคน้ำลุงเสงได้พี่น้องเด้อ
โอ้เพิ่นมาบอกเลยแม่นบ่
อืม
อืม
จังว่าพี่น้องมามือลุงเสง
มาเอาบุญความแล้วก็มาให้โชคพี่น้องความ
ให้โชค FC นำ FC จำได้ป่ะพี่น้องนะครับแต่ก่อนนี่นะครับ ลุงเสงนี่3เข้า3ตัวตรงๆเนาะลุงเสงเนาะ
เลขน้องเสากล้วยตะกอนนะ จำได้บ่
แต่ก่ อนโด่งดังเด้อพี่น้องเด้อลุงเสงนี่โด่งดัง
เออ
นับตั้งแต่บ่าวเฒ่าลงคลิปใหม่ๆนี่แหละท่านผู้ชม
เออ
ลุงเสงนี่ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งที่โด่งดัง
เออ
ตั้งแต่สมัยกาฝากทับทิม เนาะลุงเสง
เออสมมติก็ยังอยู่แต่ว่านี่ใครจะกลับมาสิไป
กาฝาก
จุดตัวขวามันไม่อยู่
พี่น้องที่โด่งดังที่กี่คือกาฝากทับทิมจำได้ว่าท่านผู้ชม
เออ เออ
นะครับลุงเสงเพิ่นจุดขอโชคกาฝากทับทิม
เออ
ช่วงนั้นโด่งดังเนาะลุงเสงเนาะ
อ่า
แล้วก็ หายไปพี่น้องนะครับหายไปแต่ว่าอันนี้ลุงเสงเพิ่นว่าฝันคักได้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฝันว่าคนที่หูจักกันนี่แหละนะครับคนที่หูจักกันที่เพิ่นเสียชีวิตเพิ่งเสียชีวิต
เดี๋ยวไป
ค่ะ
ประมาณ10 กว่ามื้อแหละมั้งเนาะ
เพิ่งผ่านมานี่
ครับ
นะครับลุงเสงก็เป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อซุมื้อนี่ก็เป็นสัปเหร่อ
เออ
นี่ละ อยู่กับ คนที่เสียชีวิต
พวกพี่กันอยู่เคยอยู่เคยกินน้ำกัน
<laughs> มาบอกเล่นมาว่าออกตัวนี่
นะ แล้วว่าเฮ้ย ไปเอาโชคเรื่องว่าสั่นแต่มึง078ว่าสั่น
078
เออ ล่างมึงจะไปซื้อ53ตัวเดียวว่าสั่น
โอ้
เออ
เอามือนี่พี่น้องเอ้ย
เออ
หาได้โชคนำลุงเสงนี่พี่น้องกลับมาแล้วนะครับหาได้โชคนำสัปเหร่อ
อ่า เออ
นะครับเพราะว่าลุงเสงมาเอาลงให้ FC นะ
เออ
ให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เห็นแนวว่าสันลุงเสงว่า
มันหลายว่าได้บอกว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นลงให้ FC เพิ่นนะ
เอา
เคยไปอยู่นำกัน
ชุดเดียวได้อพี่น้องเด้อเอาลุงเสง
เคยอยู่นำกันมานะก็เลยเคยเฮ็ด เออ
078นะครับล่าง53อันนี้ลุงเสงตัดให้78 07 87 08นะครับแล้วก็70นะพี่น้องเด้ออันนี้ตัดเอาในชุด 078แคปหน้าจอท่านผู้ชม
เออ เออ
หาลอตเตอรี่ไว้นะลุงเสงเนาะ
เออ
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง3ตัวนี่078เพื่อได้โชคพี่น้องนะครับลุงเสงมันก็มาซอยการซอยงานไฟเหนือไฟลุงเสงพี่น้อง นะเพิ่นมาซอยการซอยงาน
ก็เลยอันคือพ่อ
นะครับบ่าวเฒ่าก็ขอบคุณลุงเสงครับผม
ขอบคุณค่ะ
ได้โชคลุงเสงนะลุงเสงเนาะ
ขอบคุณครับ
ลุงเสงเพิ่นก็ออกมานั่งพักพี่น้อง พุ่นละเพิ่นมาซอยฟักลาบฟักหยังพี่น้อง
พักเนี่ยแล้วก็เลยถอยออกมาพัก
เพิ่นมาซอย
ก็เลยคือพ่อ
เด้อพี่น้องเด้อ
อยากให้เอฟซีเพิ่นสู้กันมา
เตรียมพี่น้องเตรียมกับข้าวพุ่นละฮอดเช้าพุ่นละพี่น้องนับตอนเช้าก็จะได้รับแขกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกับวิทยาพี่น้อง เอาปิดซับลุงเสงลุงเสงเนาะ
ครับ
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
ช่องแม่หมูครับ
บ่าวเฒ่าครับผม
บ่าวเฒ่า
ให้โชคให้หมานพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ